สิบประตูสปอร์ตแต่งชุดแต่ง Raptor ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมวิว วีรชิตครับผู้จัดการฝ่ายขาย Ford Team A บวกครับสำหรับวันนี้ผมอยู่กับรุ่นสปอร์ตสี่ประตู สีส้มแดงนะครับผมหรือถ้าเรียกกันเป็นศัพท์ทางการก็คือเซโดนานะครับผมผมตกแต่งเป็นชุด Raptor เดี๋ยวไปดูกันครับว่าตกแต่งอย่างไรไปให้กับลูกค้าบ้างนะครับสำหรับสี่ประตู สปอร์ตรุ่นสีส้มนี้นะครับไฟหน้าจะเป็นไฟตัว C-clamp มาให้อยู่แล้วนะครับให้แสงเป็นแสงสีขาวเป็น แอล อี ดี นะครับผมส่วนไฟหลักเนี่ยจะเป็น แอล อี ดี Projector นะครับคือให้ลำแสงเป็นแสงสีขาวเหมือนกันคือมันจะช่วยให้ในการมองเห็นนะคือมองเห็นได้ไกลขึ้นนะครับแล้วก็กว้างขึ้น มันทำให้การขับขี่นะคือปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับผมชุดแต่งที่ผมแต่งมาให้ลูกค้าก็คือกระจังหน้านะครับเป็นทรง วี หก ซึ่งเป็นทรงเดียวกันกับตัว Raptor เลยลูกค้าเลือกตัวไฟ แอล อี ดี ด้านบนเนี่ยเป็นแสงสีขาวจริงๆสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นสีขาวหรือจะเป็นสีส้มนะครับถัดลงมาด้านล่างอักษรเหมือนเดิมครับ เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับผมทำอักษรด้านหน้าเป็นสีดำเงาตัดกับสีดำด้านนะครับทำให้มันดู มีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนกระจังหน้าเนี่ยคุณสมบัติของมันก็คือระบายความร้อนได้ดีมากๆนะครับออกแบบเป็นทรงคล้ายๆกับตัวรังผึ้งเลยแล้วก็ชุดแต่ง Raptor นะครับผมทำเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นสีดำด้านนะครับทำให้ดูมีมิติสังเกตจากการตกแต่งเนี่ยคือมันเข้ากันหมดนะครับคือดูดุแล้วก็ดูเข้มขึ้นนะครับแล้วก็สำหรับรุ่นสี่ประตูสปอร์ตเนี่ยเรามีไฟตัดหมอกมาให้ ซึ่งไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะครับผมให้ลำแสงเป็นแสงสีขาวนะครับผมสำหรับรถรุ่นนี้ก็ถือว่าใช้งานโอเคเลยนะครับแต่งออกมาได้สวยเลยนะครับสำหรับด้านข้างรถนะครับจะมีซุ้มล้อขนาดหกนิ้วนะครับทำเป็นสีดำด้านซึ่งจะเป็นซุ้มล้อที่มากับชุดแต่ง Raptor นะครับผมมันก็จะดูเข้ากันนะครับสเกลก็คือหนึ่งต่อหนึ่งดูลงตัวมากนะครับส่วนช่วงล่างยังใช้ช่วงล่างเดิมของ Ford อยู่นะครับเราเปลี่ยนขนาดแม็กแล้วก็ขนาดยางนะครับแม็กเนี่ยเป็นขอบยี่สิบนะครับเป็นดำเงาตัดกับสีเงินนะครับผมเป็น A Vampire นะครับมีให้เลือกหลายแบบหลายสไตล์นะครับเป็น offset ลบศูนย์ส่วนยางเนี่ยผมรัดเป็น สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับเป็นยาง เอ ที คือใช้ได้หลายสภาพถนนนะครับจะเป็นถนนลูกรังหรือจะเป็นยางมะตอยนะครับผมก็สามารถใช้ได้สมบุกสมบันได้ทุกรูปแบบนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับ สปอร์ตสีส้มเนี่ยคือทางด้านแก้มข้างก็จะเป็นสีทำออกเป็น two-tone เหมือนกันด้านหน้าเป็นสีกาไฟนะครับแล้วก็ตัดกับสีดำด้านอักษรเทอร์โบทำเป็นสีดำเงาเหมือนกันนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าขนาดเครื่องยนต์เป็นเทอร์โบแน่นอนนะครับเครื่องยนต์ สองพัน นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า ระบายอากาศได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับรุ่นสปอร์ตนี้แล้วก็ตัวสีของ กระจกมองข้างจะเป็นสีกาไฟนะครับด้านบนนะครับด้านล่างเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวเป็นไฟ แอล อี ดี ให้แสงเป็นแสงสีเหลืองอำพันเหมือนกันนะครับผมสำหรับสปอร์ตรุ่นนี้ให้ตัว Smart Keyless มาให้แล้วนะครับผมเป็นกุญแจแท้ทั้งสองดอกแล้วก็ Ford Pass มีมาให้นะครับผม สำหรับด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยคือ โช้คเนี่ยเปลี่ยนการยึดจุดโช้คใหม่แล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวโช้คเป็นแบบ monotube นะครับทำให้การขับขี่และการบรรทุกเนี่ยคือนิ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับส่วนตัวด้านหลังเนี่ยผมครอบไฟท้ายไปให้ทำเป็นสีดำด้านนะครับอักษรเป็นเรนเจอร์สีแดงเหมือนกันแล้วก็ครอบฝาท้ายเป็นสีดำด้านเหมือนกันให้มันดูมีมิติขึ้นนะครับผมด้านล่างเป็นอักษรคำว่าเรนเจอร์นะครับผมทำเป็นสีดำด้านเหมือนกันสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ไฟท้ายรุ่นที่สามมีมาให้นะครับก็ก็ฝาท้ายเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะครับผมใช้งานได้ง่ายดายแล้วก็ตัวกันชนหลังเนี่ยจะเป็นกันชนสีกาไฟนะครับแล้วก็ตัดกับสีดำด้านทำให้มันดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับรถรุ่นนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับสี่ประตูสปอร์ตสีพิเศษแบบนี้นะครับราคาของเขาเนี่ยเพิ่มจากราคาเดิมคือเก้าเจ็ดสี่ไปอีก หมื่น บาทนะครับซึ่งบวกเข้าไปนะครับผมอยากแต่งแบบนี้หรือลูกค้าอยากแต่งแบบไหนก็สามารถติดต่อสอบถามผมวิววีรชิตได้ออกฟอร์ดไม่ยากที่ทุกท่านคิดเรื่องยากๆเป็นหน้าที่ผมสำหรับวันนี้ผมวิรชิตต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ